ฝากลูกสาวอาด้วยนะ อาดีใจจริงๆที่ครอบครัวเราเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ทองแผ่นเดียวอะไรครับพ่อ พี่บังคับพี่สาวผมแต่งงานใช่ไหม
ทำไมน้องมันถึงเกลียดคนบ้านพิมานเดชขนาดนั้นน่ะ
น้องไม่ได้เกลียดบ้านนั้นหรอก เกลียดแค่คนคนเดียวมากกว่า
เอาดิมาดิ
ถ้าบริษัทได้กำไรเมื่อไหร่คุณต้องให้โบนัสฉันพิเศษด้วย
งก
เขากำลังจะแต่งงานกันจริงๆนี่
นั่นมันแผนของพี่ดินฉันจะไม่มีทางยอมให้เขาทำลายชีวิตคุณซาร่าแน่
หน้าคุณตอนกลัวตลกดีนะ ใช่ มานี่ทำไม
อยากบอกว่ารักก็ได้แต่ซ่อนไว้ในใจ อยากให้รู้ว่าโชคดีแค่ไหนได้มีเธอ